จริงจริงจริง
อะไรอ่ะ โอ้ นี่กล้วย
เวทไอ้สัตว์
มันปอกเปลือกให้พร้อมด้วย
เหมือนคนออกเลย
สปาร์กี้บูมเบอรี่ ฮ่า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 โอเคครับ และในวันนี้พวกเราก็กลับมาอยู่กันในเกม Grow a Garden อีกแล้วทุกคน ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมเนี่ยก็จะมาสรุปอัปเดตอีกรอบหนึ่งสำหรับใครที่ไม่เคยดู อี พี หนึ่ง ขวาบนกดเดี๋ยวนี้ทุกคน ไม่งั้นทุกคนอาจจะพลาดข่าวสารแต่ภาคหนึ่งเลยเหมือนเดิมเลยนะเหมือนเดิมเลยใครไม่รู้ก็ขวาบนเดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวนี้ได้ขวาบนน่ะอาจจะมีแบบข้อมูลผิดพลาดเล็กน้อยก็ขออภัยทุกคนอย่าลืมคลิปนี้ขอสิบไลค์ทุกคน แล้วก็อย่าลืมแชร์ลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายทุกคนดูด้วย ถ้าทุกคนพร้อมแล้วงั้นก็ let's go ห้า สี่ สาม สอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่ง
ไหนดูก่อนว่ามีอะไรขาย
เลข
เฮ้ย
อ๋อ คือมันบิดอีกหนึ่งชั่วโมงเนาะ
อัปเดตแล้วเหรออุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย Chicken
เฮ้ยซอมบี้
อุ้ย
Jockey
เอ๊ะเลี้ยงเลยเออเออเดี๋ยวเอ้ยเอ้ยเอ้ย
Chicken Jockey
มี cutscene cutscene cutscene
แอนิเมชันแอนิเมชัน
อันนี้ไม่ใช่อะไรกัน
โอ้ย
แล้ว
Chicken
ไก่
ทำไมสวน
Jockey
ทำไมสวนสวนกูไปเป็นไง
ไกลไกล
กู
ไก่
ไกลไกลไกล
กูอันนี้ เคยเห็นไก่มันกวน
ไก่ไก่ไก่ เฮ้ยซอมบี้
มันไปกวนนกฮูก ไก่แม่งไปกวนนกฮูกแล้วนกฮูกแม่งกลายเป็นตัวสีแดงไอ้เหี้ย
นี่อยู่ดีแม่งแม่งปล่อย
เฮ้ยนี่มันโอ้โหแอนิเมชัน
ใคร spoil กูต่อยเลย
แอนิเมชันสุดเฟี้ยว
นก นกนอน
นี่มัน Chicken Jockey
จ็อกกี้แต่จอดี้แม่มึงอะ
เดี๋ยว
ว้าว
โอ้นกฮูก
เฮ้ยอันนี้บัตรมูลปะ
โอ้โหเฮียเฮีย
นกฮูก
บัตรมูลปะอันนี้บัตรมูลปะ
นกนกนกแม่งเท่ว่ะเฮีย
โอ้นกฮูกโดนตีตาย
เอ้ยจะบอกนะจะบอกนะคืนคืนนี้จะเป็นคืนคืนพระจันทร์สีแดงอะ
นกฮูก
ทุกอย่าง
ว่าเราเป็น
โกรธนกฮูก
ขายสีแดง
ยีแน่เลย
โกรธเนี่ยเห็นไหมนกฮูกตื่นโกรธเลย
เฮ้ยบัตรไอ้เหี้ยนกฮูกไม่มีพลัง
บินโอ้ยแปลงร่าง Chicken Jockey เรา
เอาหายไปเลย
โอ้
เอา
กลายเป็น
โอ้
เฮ้ยชิคเก้นจ็อกกี้
ก็อดซิลล่า
ตาแดง
ตายเลย
เลยทีนี้
เลย โอ้ โอ้ก็กึกกึยก็
blood moon เลย
แดงเลือด
กึย วิ่ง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 
ไอ้นี่ไง
ว้าวว้าว
run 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 run
นี่ไอ้ blood moon ไอ้
ว้าว
เลี้ยงเลี้ยง
เหี้ย
เฮ้ย
เลี้ยงเลี้ยง
วียาฟ
อุ้ย
เฮ้ย
มี
ี
มี
mystery มี mystery
มีมี
ฟื้อแหว
มาขาย บัตร banana มาขาย บัตร banana มาขาย
เฮ้ยนั่น
แหว
ไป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 
บูนบัตรบัตรบูน
ไหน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 วะไหนไหนวะ
เฮ้ยมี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 เม็ดใหม่ด้วย
ไหนไหน
มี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 
มีเม็ดใหม่ด้วย
ไหนไหนวะ
มี
อะไรอะไรขายวะไหนไหนวะ
เฮ้ยมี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 เม็ดใหม่ด้วย
ไหนไหน
มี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 
มีเม็ดใหม่ด้วย
ไหนไหนวะ
มี
อะไรอะไรขายวะ
โอ้โห
เฮ้ยแล้วมันแจกอันนี้เลยเหรอมันแจกอันนี้เลยเหรอ
บินบิน
ปิดพร้อม
ไออะไรขายเฮ้ย
ระดับอะ
นี่ใน
เฮ้ย
โทมิก
นี่ในนี่
mystery chest
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สิบล้าน
ไป
ตามไม่ทัน
ไป
ตัว
อ๋อ
เฮ้ยบัตรบัตรเม็ดล็อก
ไร open โอ้โห mystery
ขอโชว์
เฮ้ยบัตร banana
ขายซื้อเลยสิบ
รีเชส
bean
รีเชส
ซื้อทุกอย่าง
beanstalk
บัตรบานาน่า
มีต้นถั่ว
ซื้อซื้ออะไร
ไป
ต้น
ไป
ซื้อหมดเลย
อันนะ
ไป
ซื้อทุกอย่าง
เออไอ้ถั่ว
ซื้อหมดซื้อหมดซื้อหมดตังตังไม่ห่วงไม่ห่วงตังไม่ห่วงตัง
ซื้อหมดอะตังตังไม่สนนะตอนนี้ตังไม่สนซื้อหมดเลย
ไม่ห่วงตัง
ซื้อหมดซื้อหมด ซื้อหมด ซื้อหมดซื้อหมด
อะไรอะไรวะ
ซื้อหมดแหละ
อะไรไม่รู้ซื้อไว้ก่อนเฮ้ยเอาแทนตัวนี้เอาแทนตัวนี้ด่วนเลยเอาตัวนี้เอาตัวนี้
อุ้ยอุ้ยดีนะมีตังค์มีตังค์คิดมา
mystery case
ตัวนี้ขึ้นมา
บัตรบานาน่าซีด
เอาลงมา
บัตร banana ตังคือเหลือซื้อหมดอ่ะ
เหลือ
อุ้ยอยากได้เนี่ยอยากได้อันเนี้ยไอ้ถั่วเนี่ยถั่วในถั่วในร้านธรรมดา
พืช บานาน่า
กูรู้กูรู้ กูว่ามันใช้
เราปลูกเราปลูกกล้วยไว้หน้าบ้านแล้วกันนะ
กินออฟฟีก
ไออาร์ตกูว่าแม่งเอาไว้นี่เนี่ยไอ้บีนอะ
นะ
ถั่วถั่ววิเศษ
อุ้ยนี่ไงนี่ไงจริงด้วยมันไอ้นี่ไอ้
ปลูกไว้หน้าบ้านแล้วโตอ่ะไปไปสู้กับ
นี่ไงมันมันทำให้มันทำให้ผลเราเป็นสีเป็นสีเลือดอ่ะ
ยักษ์
อ๋อ มิสเตอรี่คือของตกแต่งหรือเปล่า
ใช่เหรอ
เห็นว่าเห็นเขาอ่ะจะทำของตกแต่งฟาร์มมา แล้วแบบแล้วข้างใน
เหี้ยหอยทากออกดีสัส
ในที่สุดมันก็แบบมีโต๊ะมีเหมือนอะไรก็ไม่รู้หุ่นหุ่น
หอยทากกูไปไหนเฮ้ย
อ่าของตกแต่งแล้วก็น่าจะต้องรอ
โหมิเตอร์เชสชัวร์
ไอ้เหี้ยนี่ไก่ไก่กูแม่ง
รอมันอะ
เดี๋ยวเราเราซื้ออะไรมาบ้างอีกวะลืมละ
ปีน
เราซื้อมาหมดเลย
บานาน่า
เฮ้ย
บานาน่าแล้วก็
อ่ะฟู้ดการ์เด้นมาลิทูบัตบัตลิสไหนอะไอตัวตัวไหนมันโดนไอตัวไหน
เฮ้ย เฮ้ยภูมิภูมิ
เดี๋ยว
กล้วยเลือด
มันเป็นไอ้
แล้วเรา
มันนึงนะ
นี่เว้ย
จะดูไงว่ามันติด
ไอ้เหี้ย
ใช่ใช่มันคือไอ้นี่มันคือของตกแต่งเนี่ยมันบอกอีกเจ็ดนาทีอีกเจ็ดชั่วโมงอ่ะมันจะอัปเดต
หอยทาก
ว้าวต้นหยางเนี่ยเอ้ยต้นกล้วยทำไมต้นกล้วยหน้าตาเป็นงี้วะ
มา คอสเมติก เออใช่ใช่ cosmetic ใช่มันคือที่ตกแต่ง
ภูมิทำไมต้นกล้วยแล้วหน้าตาเป็นงี้
โอ้ยเหี้ยต้นกล้วยเหี้ยเลย
ของเรามันติด บัตร ติด
หน้าตาเป็น
ติดอ๋อเหมือนเห็นว่ามันติดบัตรหน้าตามันหน้าอีกแล้ว
ทำไมต้องกล้วยหน้าตาก
โอ้ยเจอเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วมันจะ
นี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว
ไหนอะติดบัตร
แล้วน้ำแข็งมัน
มันแจ้งเตือน
หน้าตา
แดง
ปรับมาใหม่มันทำให้ใส่แล้วมันมองยากอ่ะ
โอ้ยเหี้ยแม่งปีนต้นไม้สัตว์กูว่าอยู่ทำไมกูมองเห็น
ใส่วะ
กี้มันแจ้งเตือนว่าติดนะเว้ย
มีมีไหมมีไหม
Where are you
เดี๋ยว
คือบ้านเราค่อนข้างรกเราเราว่าเราต้องลบต้นทุเรียนออกไปต้นหนึ่งแล้วรำคาญ
Where are ผลไม้บัตร เขาเขาควรเขาควรเพิ่มแปลงนะ
นี่ นี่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 
ไหนไหนอ๋อสี
เนี่ย
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
แดง ก็เหมือนติดมูลนะนี่ไงโอ้โหมันบอกมันบอกแล้วมันบอกแล้วแต่ว่ามันแจ้งแล้วนะ
ว่าอยู่
เอ๊ะ
แต่แต่มันอยู่ไหนมองยากว่ะ
อันไปนี้เหรอนี่ไง
มองยากจริง
รอเช้ารอเช้าก่อนปะ
ช่วยดูหน่อยช่วยดูหน่อยหัวหน้าหมู่
แม่สมมติ
รอ
ไหน
รอเช้าเหอะ
สมมติแม่งเป็น อีกติดบัตร
อะไรอ่ะ
บอกตรงไหน
วอนอ่ะแจน
โหแล้ว
ทำไมเห็ดกูเป็น
แจนเดลสตอม
ของมึงมีแต่ผลไม้สีแดงเลยค่ะ
สีอย่างเงี้ย
อะไรคือแจนเดลสตอมเพื่อนเขาจะเอาแจนเดลสตอมเข้ามา
<laughs> มองยากว่ะ
เออนี่ไงทุเรียนก็ติดทุเรียนก็ติดทุเรียนติดทุเรียนก็
เฮ้ยเขาน่าจะทำเป็นแบบไฮไลท์นี่เลยเนาะไฮไลท์แบบไฮไลท์แบบติดไปเลยอ่ะ
ไฮไลท์ are you okay
เอออะไรอะ
อ๋อมีอะไรอยู่โอเค
เพื่อนเพื่อนเราจะดูอันนี้ก่อนว่า
ไอ้เหี้ยแล้วแล้วไอ้พวกติดน้ำแข็งแม่งมืดตึบเลยเหี้ย
คือแบบ
เอาลิงลิงลิง
อะไรอะโอ้โอ้มาอีกแล้ว
ว้าว
อื้อหือ
วันนะไม่ต้องทำมา
เนี่ยกูบอกแล้วเมื่อกี้กูบอกไม่มีใครเชื่อกูเลยว่ามีอีเวนต์อย่างนี้จริง
ก็มันไม่ใช่อีเวนต์มันคืออ่าเทคนิค
ๆอืม
เทคนิค
มันจะมีระบบเทรดมาด้วย
เอ้ยเรามา trade กันเถอะ
ไม่ได้ trade เหรอ trade แบบไหน trade trade เมล็ดอะนะ
ไม่ trade แบบกดโอ้โดนช็อตตายเลย
เทรด ไม่รู้สิน่าจะเป็นเทรดแบบใหม่เลยที่ไม่ใช่แบบเอาเดี๋ยวให้กัน
เป็น trade แบบแลกของกันเลยอะนะ
เออกันกันโดนบิด
อืม
กันเด็กโดนบิดอ่ะ
อุ้ยทุเรียนติดว้าว
อืม
ว้าว
อืมอันไหน
เปลี่ยน
อุ้ยติดหมดเลยเฮ้ยเห็ดเฮ้ยเห็ดเห็ดเพิ่ม
มันติดมูลผมยังไม่รู้เลยพี่
เห็ดกูทำไมมันเป็นเรืองแสงอย่างนี้วะไอ้เหี้ยเดี๋ยว อ๋อสีน้ำตาล
มองยากหายอัปเดตกูจะรู้อ่ะ
อย่าบอกว่านี่คือต้นบีนนะฉันไม่ยอมหรอกนะ
เออมันมีอีกต้นหนึ่งใช่ไหมเป็นหนึ่งเราซื้อมา
ทำไมกล้วยมัน
ใช่ใช่อยู่ในซีด
มันคือ มันคือต้นถั่วอะออมแล้วเราไม่รู้
บีนใช่ไหมบี
แล้วมันให้ chicken ซอมบี้มาด้วยอ่ะ
มันคือถั่ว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 ร้องเพลง
ชิคเก้นจอรี่
ใครออกวะไอโอออกอะ
ได้ในชาวเดอร์อะ
อ๋อรู้แล้ว กูกูมองกูกูดูภาพออกเลยถั่วถั่วพูดได้เนี่ย
อะไรวะถั่วพูดได้
เหมือนคุยออกเลยอะ
อ๋อโอ้
ไม่มันยังไม่มันยังไม่ให้
ไอ้อาร์ต เหมือนคุยทอก
หมายถึงต้องรอ
อ้าวเหรอ
เน็กไนอีเวนต์อีกห้าสาม
ไอ้อาร์ตเหมือนคุย
อุ๊ยต้นถั่วสวยมากต้นถั่ว
โอ้ยเหี้ย
ไหน
สวยมากถ้ามาต้องซื้อนะเพื่อน
อ๋อ
ไหนวะ
เรานึกว่าอะไรอ๋อนี่กล้วยอ่ะไอ้เบน
ๆไปดูรีวิวมา
มันเป็นระดับใหม่
นี่กล้วยอ่ะ
เวทไอ้สัตว์
เหมือนคุยเลย เหมือนคุยทอก
ปอก มันปอกเปลือกให้พร้อมด้วย
มันน่ากลัวว่ะ
อุ้ย
ทำไมต้นของมัน
<laughs>
ปอกเปลือกให้พร้อมด้วยกล้วยอ่ะ
โอ้กล้วยกูกล้วยกูติดช็อกกล้วยติดช็อก
เฮ้ย Disco and Storm อีกห้านาทีจะมี ไอ้เหี้ยห้าเอ็ม
เฮ้ยเหี้ยกูเห็นมัด ชาโมอะไรชาชาโน เอฟเอ่อทุกครั้งเอ่อทุกเอ่อยี่สิบหก
ทำไมอันนี้มันติดไอ้นี่วะติดวงลิกวะ
ยี่สิบเก้านะจุดหกสี่หกนะ
ทุกคน
กล้วยหน้าปลาแปลก
ต้นถั่วมันจะเป็นเหมือนในแจ็คผู้ฆ่ายักษ์อะมันจะเกลียวๆสูงๆใหญ่ๆใหญ่แบบ
เฮ้ย
อ๋อเออว่าแล้วกู
ใหญ่อะ
อย่า
เห็นกูเห็นอัปเดตอยู่ไอ้เนี่ย
มองกูเป็นกล้องวงจรปิดเลยสัตว์
สวยจริง
ๆอย่าบอกนะว่าพวกเราเนี่ยต้องปีนโอ้มาพวกเราต้องปีนไป
ฉันบอกให้เลยว่า
มาอีกแล้ว
แต่
หายักษ์เพื่อฆ่าแจ็ค
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะซอมบี้มันบอกว่าทุกยี่สิบเก้านาทีมันจะทำแบบยี่สิบเปอร์เซ็นต์ชาร์จให้แบบอ่าผลไม้เราเป็นซอมบี้อ่ะเออเนี่ยมีซอมบี้ด้วยซอมบี้ฟิลอ่ะมันคืออะไรวะมี
อ้าวเจ๋ง
ปีนต้นไม้อยู่
แต่อะไรน่าน่ากลัวน่ากลัวนะอัปเดตเนี้ย
บางครั้ง บางครั้งสัตว์เลี้ยงมันก็ปีนต้นไม้นะ
ฮาโลวีนไงฮาโลวีน
เออ
เออมันเพิ่งมาเนี่ย
ก็ควรปรับให้สัตว์เลี้ยงมาอยู่ในกรงไม่ก็อยู่สักที่หนึ่งอะ
ไม่กูอยากแบบเวลาให้อาหารเนี่ยแม่งชอบเดินหนีกูเป็นควยแหละ
แต่ต้นมันสวยมาก
เชื่อกูน่าจะเป็นต้นฟักทองแบบไอ้กินไอ้โกเลนเทนอะ แจ็คโกเลนเทนอะ
อ๋ออีกตัวอยู่นี่นี่หว่าแม่งตัวเล็กจัง
สวยจริง อุ้ยมันเป็นต้นอุ้ยต้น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 สวยจริงต้นสไปซ์อ่ะ
ไม่ใช่
กูจะเล่นในนี้จริงจังแล้วไอ้เหี้ยกูไม่เล่นมานานแล้ว
อืม เฮ
ภูมิโลตัสขาย
้ยโคตรสวยต้นอะไรอะสปาร์กี้บูมเบอรี่
ตัดอะ
สไปกี้
ภูมิ
เออนั่นแหละ
โล
ด้วยความที่
ทำไมเหตุกูมันไม่ติดลงไม่ติดอะไรกับเขาเลยวะ
เรา เรามีโลตัสเยอะนะเดี๋ยวเราจะบริจาคให้เธอเองเอาไป
เหี้ยเนี่ย
เย้
โอ้ยไม่นะ
อุ้ยอุ้ยดาวตก
ฮะขอพรเร็วทุกคนขอพรเร็ว
ขอให้ออมออกไป
ไม่ได้
ตายพอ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 ตาย
ขอให้ YouTube เอเอออมโดน report ขอให้
ดาวตกดาวตกดาวตก
เซเลเชียล
TikTok ออมโดน report
จริงๆ
มันมันจะทำให้ Celestial มันจะทำให้ผลไม้เป็น Celestial
ว้าว
Celestial คือ
คิดเซเลสเชียล
Oh my god
สถานะมา สถานะมาสถานะเหี้ย Celestial
สถานะเยอะเนาะรำคาญละ
จริงอัปเดตทีนี่เยอะแบบ
มาใหม่มากเลยเนี่ยมันมาใหม่หลายอย่างเลยเนี่ย
มาบ้านไอ้เหี้ยออมทีไรกูกระตุกทุกทีเลยสัตว์
เฮ้ยแจกแจกให้ต้นอัปเดตหรือเปล่าแบบอนาคตอาจจะไม่มีแล้วก็ได้
เอออนาคต
บ้านคนอื่นบ้านคนอื่นคนอื่นบ้านดูตังค์เยอะแล้วแม่งเป็นป่าหมดเลยเหี้ยบ้านกูทำไมมัน
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ปิด พรุ่งนี้ปิด
มันมันมันไม่มันไม่เหมือนต้นกล้วยอ่ะ
จริงต้นกล้วยบ้านเราไม่ใช่อย่างเงี้ย
มันเหมือนแบบ มันเหมือนกับดักหมีไอ้เหี้ย
<laughs>
ดูดูบ้านคนอื่นแล้วแม่งอย่างรกอะทำไมของบ้านกูแม่งแบบ
อ๋อติดสถานะเป็นงี้
โอ้ยเหี้ยดาวตก
ไหนบ้านเราไม่เห็นขึ้นแล้วติดสถานะ
เนี่ย
ไอ้ดูเซเลเชียล
อันนี้ อันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อเซเลเชียลอุ้ยน่ารักอ่ะ
เออเนี่ย เทเลเชียล
ไหนเซนเชียล
เซเลเชียลยังไหมภูมิลองขายลองลอง
วิ่งวับวิ่งวับมานะ
เน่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 
อันไหนวะเซเลเชียลภูมิลองโชว์ดิ
นี่มึงมึง มึง
ไม่ไม่ไม่เบสเบสมีเราไม่มี
มึงมาดูสตรอเบอรี่บ้านกูเนี่ย
อ๋อ
เราขอขายทั้งหมดทั้งกระเป๋าผมได้เท่าไหร่พี่
จะลองเก็บ อันอันนี้ติด Celestial แล้วก็ติด
ดูสต็อกให้ดูสต็อกให้
ติดชิลติดช็อคได้เท่าไหร่เอามัด
ทันเดอร์อีกแล้ว
ว้าว
ก็คงเป็นราคามาตรฐานแล้วมั้ง
คือ Thunder
เมื่อกี้กูเอารถเอาเอามาแล้ว
อ๋อ
อุ๊ยออมบ้านออมติดติดแล้ว
ไหนอะไม่เห็นมีเลย
เซเลเชียลตะกี้มันลงมันลงบ้านออมนี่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 
ฐานะ
ไหนอะ
อ๋อมันต้องให้ลงมาคนด้วยเหรออ๋อแสดงว่า
อ๋อเนี่ยนะสับปะรดเนี่ยนะ
ทำไมมันไม่บินน่ะไอ้เหี้ยนกฮูกอ่ะ
ลงอันดีๆไม่ลงลงสับปะรด
อ๋อมัน
ไอ้เฟรม boost เนี่ยคือมัน boost มัน boost อะไรบ้างวะ boost เงินเหรอที่ขาย
ไหนดูดิ
หรือ boost ตัวเร็ว boost ทุกอย่าง